เป็นยังไงบ้าง
ได้ค่ะ ก็ ตัว aurarich นะคะ เป็น cushion หรือว่า cushion อิงฟ้าใช้ดีมากค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ยอดขายแบบว่าดีเลย
อืม
เป็นตัว cushion ที่จบครบในตัวเดียวเลย ไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์เลยค่ะ ปกปิดบางเบา แต่ว่า เอ่อสามารถที่จะติดทนนานด้วยค่ะ ใช่ กันน้ำกันเหงื่อแล้วก็กันแดดด้วยค่ะ
มันมีสารสกัดอะไรพิเศษที่ต่างจากแบบ cushion ทั่วไปไหม
คือจริงๆมันมีสารสกัดนำเข้าค่อนข้างที่จะเยอะเลยค่ะ ไม่ว่าจะมีสารสกัดจากน้ำแร่ต่างๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
อืมอ่ะสุดท้ายอิงฟ้าฝากหน่อย
อวยพรเก้าปี
ก็จริงๆสินค้าทุกตัวของ aurarich เนี่ย ถ้าไม่ดีจริงไม่อยู่ได้นานถึง เก้า ปีนะแม่เนาะ
อ่า
แล้วก็การออนไลน์เนี่ยก็คือเป็นอันดับต้นๆของการยอดขายที่อยู่ได้มานานถึง เก้า ปีนะคะ ก็อยากจะฝากสินค้าของ aurarich ไว้ด้วยค่ะ
อืมอ่ะล่าสุดทางทีมมิสแกรนด์สาวๆได้ไปร่วมจำลองเหตุการณ์ส่วนตัวในฐานะที่เราเป็นผู้จัดการกองเนาะเราก็เป็นรุ่นพี่ด้วยเรารู้สึกไงบ้างกับน้อง
มีได้ดูก็เป็นห่วงค่ะ แอบเป็นห่วงเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือบางอย่างมันก็อาจจะ ควบคุม ไม่ได้ทุกอย่างเนาะ แล้วก็มันค่อนข้างที่จะหนาวด้วยนะคะ ก็แอบเป็นห่วงแต่ว่าก็ชื่นชมในความกล้าหาญของน้องๆที่
ๆอืม
ที่ มีทั้งช่วงที่ใส่เสื้อชูชีพแล้วก็ไม่ได้ใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็ขอชื่นชมในความ ในความกล้าหาญที่ ที่สามารถจำลองเหตุการณ์ให้เราได้เห็นภาพได้ชัดขึ้นณตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กับรูปคดีไหมครับ
หนูว่ามีนะ อย่างน้อยมันก็ทำให้เราได้เห็นบางช่วงว่า ถ้าเป็นตอนแรกเลยเราอาจจะมีความเข้าใจว่าการที่เราตกไปเนี่ย โอกาสที่เราจะโดนใบพัดพัดหรือว่าเรือดูดเข้าไป มี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค เหตุการณ์จำลองเนี้ยมันอาจจะทำให้เราได้เห็นได้ชัดขึ้นว่ามันไม่ใช่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะโดน ใบพัดดูดเข้าไป จากการที่น้องๆทดสอบ หลายๆคน ทุกคนกลายเป็นว่าไม่ได้โดนใบพัดดูดเข้าไป กลับกลายเป็นว่าโดนแรงดันเรือผลักออกไป อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ มันก็ทำให้เห็นถึงสาเหตุว่าโอกาสที่จะเป็นไปก็ไม่ได้เป็นไปได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม แล้วในฐานะผู้จัดการกองเรารู้สึกไงบ้างกับที่หลายคนเขามองว่า ทางบอสเองอ่ะเหมือนมาเกาะกระแสมาหาแสงกับคดีของแตงโมอย่างเงี้ยเรารู้สึกไงบ้าง
คือจริงๆเบื้องต้นเหมือนเท่าที่ทราบหนูเองอ่ะ ก็ดูเท่าที่บอสเขาสัมภาษณ์เหมือนกับว่าคุณแตงโมเนี่ยเขาเป็นแฟนคลับของทางมิสแกรนด์เคยมาดูหน้างาน เคยมาดูการประกวดหลายปี คิดว่าเขาเองคงอยากที่จะช่วยหาความจริงมากกว่า ในฐานะที่เหมือนแบบเขาเคยเป็นแฟนคลับมิสแกรนด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
แต่ณวันนั้นเองเขาก็ลงไปอยู่ในเรือกับน้องๆด้วยอย่างเงี้ยเรามีอะไรเป็นห่วงอะไรเขาไหม
อืม ก็มีส่งข้อความไปอะไรเงี้ยค่ะว่าว่าเป็นห่วงอะไรเงี้ย take care อะไรเงี้ยค่ะเขาก็รับทราบดีก็บอกว่าเห็นเขาก็ส่งกลับมาว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีค่ะไม่มีอะไรอะไรเงี้ย
แล้วรู้สึกไงบ้างเห็นบอสเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคดียังไม่คลี่คลายเนี่ยเดี๋ยวจะให้อิงฟ้าเนี่ยไปตกน้ำ
ให้อิงฟ้าไปเป็น
ไม่เป็น
ไปไปเป็นไปเป็นคนจำลองแล้ว
คนขับ ตัวจำลองด้วย
อ๋อคงคงน่าจะไม่ค่ะคงจะไม่เพราะหนูว่ายน้ำไม่เป็นด้วย <laughs> คงจะส่งกำลังใจให้ห่างๆใช่ใช่
เออ มันจะเสี่ยงเกินไปสำหรับเรา
ใช่ค่ะ
อืม
ก็น่าจะส่งกำลังใจให้ห่าง
อืมแล้วจากที่มีน้องๆมาสมัครเป็นแตงโมอย่างเงี้ยมันมีผลต่อการเข้ารอบนะ
ๆหนูว่าไม่น่าไม่ไม่ไม่น่าจะเกี่ยวนะคะเพราะว่า
เอาจริง
อืมสำหรับหนูนะแต่สำหรับบอสไม่ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าสำหรับหนูหนูว่าไม่น่าจะเกี่ยวเพราะว่า
ๆอ่า
อันนั้นคืออาสาก็คืออาสาในในด้านนั้นไปไม่งั้นน้องๆที่เหลือก็จะน้อยใจเพราะว่าเฮ้ยเราไม่ได้หน้าเหมือนพี่เขาหรือว่าเราว่ายน้ำไม่เป็นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็จะน้อยใจเอาอะไรเงี้ยคิดว่าไม่ได้เกี่ยวอยู่แล้วค่ะอืม
แต่หลายแต่หลายคนเขาก็บอกว่าน้องก็คือแบบ มีชื่อเสียงตั้งแต่ยังไม่ได้เข้ากองเลยน้องๆผู้อาสาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
หลายคนให้ความสนใจเพิ่มมากขึ้น
อืม
หนูว่าการมีชื่อเสียงสุดท้ายมันอาจจะไม่ได้มีได้นาน มันอาจจะมีมีมีแล้วก็ มันอาจจะไม่ได้มีมาได้นานเพราะมันเป็นชื่อเสียงที่ เอ่อเป็นกระแสที่แบบเป็นช่วงๆมากกว่าใช่ค่ะสุดท้ายก็คือความสามารถที่ยั่งยืนมากกว่าว่าใครจะต่อยอดไปได้นานแค่ไหนอะไรเงี้ย
ก็แสดงว่าคะแนนก็คือมาจากรอบการเก็บตัวแน่นอน
ใช่ส่วนตัวหนูเองก็มองหาคนที่มีความสามารถพิเศษที่จะต่อยอดไปได้ไปได้ไกลแค่ไหนอะไรเงี้ยใช่
ไปเรื่อยๆอืม ซึ่งก็จะเข้ากองกันจริงจังแล้วเนาะถูกไหม
ใช่ค่ะวันที่ ยี่สิบ นี้ก็จะได้เจอน้องๆ ซึ่งตัวหนูเองก็จะมีโอกาสได้อบรมน้องๆ ประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงที่จะ
สามนาทีแล้ว
เอ่อสแกนเลย
กดดันกูอีกแล้ววิมานหนามแล้วก็วิมานหนาม
ในวันนั้นถ้าเป็นไปได้ว่าแบบใครพอจะมีแววบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะไปวิมานหนาม
อ่ะไปวิมานหนามมันก็กลับมาเหมือนเดิมแล้วเขาบอกว่าอิงฟ้าไม่สวยเลย
แรงมาก
โดนแซวว่าในวิมาน
โดนจำเรื่องหอยแครงอีก
เออ
ตาหอยแครงแล้ว
แล้ว
มันกลับมันกลับมาเรื่องตากับเรื่องว่าอิงฟ้าไม่สวยเลย
เรื่องตาเรื่องตาไม่น้อยไม่น้อยแต่ว่า
โอ้
จริงๆหนูก็ ก็ชอบตัวเองในเวอร์ชันนั้นนะเพราะว่าเออเพราะว่าจริงๆมันก็สมบทบาทของหมูแล้วแหละถ้ามันมันไม่เป็นแบบนั้นคนก็คงจะติดภาพความเป็นอิงฟ้าเนาะความเป็นอิงฟ้ามันก็คือนางงาม
หมูเนาะ
on stage มันก็เป๊ะตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่าความเป็นหมูมันคือคนที่ มันไม่มีอะไรเลยมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นมันก็สมบทบาทแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ส่วนคนที่ชื่นชอบมันก็เยอะใช่
มันต้องแบบนั้นเลย
เออ
ก็ต้องขอบคุณตัวเองที่ หนูขอแค่คนชอบการแสดงหนูก็พอแล้วอะไร
เอ้า
รู้สึกไงมันจะมีปัญหากับเรื่องตาของเราตาหอยแครงของเราเนี่ย
อย่างเงี้ย
<laughs>
อุ้ยแรงมาก แรงมาก
เล่นกันอยู่นี่
ยูริกับเขาไหมยูริกับเขาไหม
อะไร มันอาจจะเป็นหอยแครงที่ไม่ใช่โลละสามสิบอะแม่
เออ
โอ้ เราแพงกว่านั้น
แต่ว่าแต่แต่มันคู่ละร้อยห้าสิบล้านไง
เออ เก่งมาก
อิงฟ้ารู้สึกไงพอมันก็มีคอมเมนต์มาตอบว่าถ้าอิงฟ้าไม่สวยแล้วเขาจะได้มงไหมเราอยากจะตอบคำถามนี้ยังไงบ้างมีความคิดเห็นยังไง
เออ
โอ้ยจริงๆอ่ะจริงๆ ฮะ จริงๆมันอาจจะไม่เกี่ยวกับตาหรอกหรือว่าภาพรวมแต่แบบคือจริงๆ
เออ
ตอนในเรื่องเนี้ยมันร้องไห้ค่อนข้างจะทุกซีนด้วยอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่ร้องไห้แล้วตาปูดตาปิ้นไงแม่ใช่ไหมล่ะเออก็ว่าก็ร้องทุกซีนเลยอะไรเงี้ยก็ยิ่งปูดก็ไปใหญ่
เออ
เออเพราะคนก็มีคอมเมนต์ตอบว่าอยากเห็นเหมือนกันว่าอีคอนเมนต์เนี่ยมันคือหน้าตาเป็นยังไงเพราะมันเป็นโปรไฟล์รูปสัตว์
เออ
ไม่ใช่
เฮ้ย
เราเรามีความเห็นยังไงมั้ย
ช่วยหนูด้วย
ฟ้ามีความเห็นยังไงมั้ย
ไม่ไม่เห็นว่าไงคือเราอยู่ตรงนี้มันเหมือนมันก็ต้องปล่อยให้ได้ปล่อยให้ได้อะไรเงี้ยค่ะใช่
เออ
เออ
ถ้าเราถ้าปล่อยไม่ได้คือหนูก็คงเครียดตายเลยเพราะว่าทุกวันมันมีหลากหลายเรื่องราวหลากหลายคอมเมนต์หลากหลายผู้คนเข้ามาคอมเมนต์สัพเพเหระอะไรเงี้ยเขาก็คงปล่อยไปมองให้เป็นเรื่องแบบบางทีก็ขำๆไปอะไรเงี้ย
เออพอคนได้ดูแล้วคนรู้สึกว่าเราร้องไห้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอในเรื่องอ่ะ
โอ๊ย
แทบจะไม่ยิ้มเลยนะ
ใช่ ไม่มีแทบจะไม่มีที่ซีนที่หนูหัวเราะหรือยิ้มเลยมั้งมีแค่ซีนเดียวอะในเรื่องอะ
เอ อเจนนี่มีอะไรเพิ่มเติมไหม เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้
คุณเจนนี่มีทุกมีทุกคำถามเลยเหรอ
มีอะไรเพิ่มเติมไหม
พี่ฟ้าขอขอหนึ่งคำถาม
เออ
อ่ะ
อ่า
ค่ะ
ถามกรณีบอกว่าเราเคยเจอแบบว่าแฟนคลับที่ตามจู่โจม
มือเข้ากล้องกู มือเข้ากล้องกู
ตามตามจู่โจมอะไรอย่างนี้ไหมคะบอกว่าเหมือนเป็นซาแซงอะไรเงี้ยคุกคามเรา
เออ
ขออีกทีแม่เลยนะ
เคยเจอเหตุการณ์ที่มีแบบแฟนคลับคุกคามเหมือนเออ
หาแซง
อ๋อเคย
ซา
พี่ฟ้าแฟนคลับเยอะอะไรอย่างเงี้ยเวลาไปงานอย่างงี้มีแบบแฝงตัวมาหรืออะไรอย่างงี้บ้างไหม
เคย มี มีเยอะเยอะมากเยอะมากค่ะแต่ณปัจจุบันก็คือดีขึ้นมากๆแล้วเพราะว่าได้ความร่วมมือจากแฟนคลับเขาจะคอย คุ้มกันกันเองอะไรเงี้ยเคยหนักสุดก็คือแบบ โห ที่เป็นข่าวอะค่ะ ใช่ใช
เฝ้าถึง่ที่พักอะไรอย่างเงี้ยไหม
ที่เป็นข่าวก็คือแบบทำร้ายตัวเองแบบอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะรอเจอเรา อะไรอย่างงั้นเคยตามแบบตามถึงคอนโดก็มีจนเราต้องย้ายที่จนเราต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีหรือว่ามีการโพสต์ social ว่าถ้าเจอแล้วจะทำร้ายเราอะไรเงี้ยก็มีเพราะว่าไม่ชอบกันแบบการจิ้นกันอะไรอย่างเงี้ยก็มี
ก็เดือดร้อนกัน ตอนนั้นก็เดือดร้อนไปพักหนึ่งเนาะ
เรามีวิธีที่จะกำจัดกำจัดอะไรกำจัด
ป้องกันป้อง
เรา
ป้องกัน
กัน
รับมือยังไง
รับมือเออ
เคยมีที่เหมือนแบบ เอ่อเขาโพสต์ว่าถ้าเจอเราแล้วเขาจะ เหมือนเหมือนเขาไม่ชอบให้ ให้หนูมีคู่จิ้น
อ๋อ
เหมือนหวงเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มาจริงๆ
อืม
อ่าแล้วเราก็เลยแบบเหมือนหนูนึกยังไงก็ไม่รู้หนูก็เลยเดินเข้าไปหาเขาแล้วก็คุย ที่ที่โรงแรมที่ที่ตอนประกวดอะค่ะ
อ่ะอ่ะ
อ่าฮะ
ก็เลยเดินไปถามเขาว่าทำไมถึงคิดแบบนั้นจะอะไรอย่างเงี้ยก็คุยด้วยดีๆ เหมือนแววตาเขาก็แข็งมากจนคุยไปคุยมาก็ค่อยๆอ่อนลงอ่อนลงอ่อนลงและหลังจากนั้นเขาก็มาทุกวันนะคะแต่ว่าก็เปลี่ยนไปเลยก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
อะไรที่มันทำให้พี่ฟ้าใจกล้าขนาดนั้น
ไม่รู้เหมือนกันค่ะชั่ววูบชั่ววูบเลยที่เราเดินไป จริงๆเขามีกระเป๋ามาด้วยนะคะ ซึ่งซึ่ง
ไม่รู้มีอะไรบ้าง
ไม่รู้มีอะไรบ้าง แต่ว่าตอนนั้นทุกคนแฟนคลับก็มุงแบบว่าตกใจกันอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าหลังจากวันนั้นก็เขาก็ดีขึ้นเลย ทุกวันนี้ก็ยังมา ไม่รู้วันนี้มาหรือเปล่าค่ะ
อ่ะ
อ่ะ
ใช่แต่ว่า
แต่กรณีที่จบ
ก็ดี
ใช
สวยเนาะ
ขึ้นแล้ว
่ใช่ก็ก็ดีขึ้นค่ะ แล้วก็เหมือนเราก็พยายามให้แฟนคลับทุกคนแบบว่า
ดูแล
โอเพนคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่